สวัสดีครับ พี่น้องชาว Facebook เนาะ มื้อนี้มาพบกับผมนะครับ กับ YouTube ช่องโยพันล้าน channel หรือ Facebook ช่องไพศาลแก้วคูณนั่นแหละครับ มื้อนี้ก็มาตลาดคือเก่าครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเดินทางมาถึงโลตัสใหญ่แล้วเนาะโลตัสอ่าโลตัสบางกะปิพี่น้อง ก็ตลาดอยู่ข้างหลังโลตัสนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันดีกว่ามื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลาดเนาะว่า เอ่อ บ่มั่นใจคือกันครับว่าคนจะหลายหรือเปล่ามื้อนี้ก็ถ่ายได้อ่าถ่ายได้เท่าที่ถ่ายเนาะมื้อนี้ไปพี่น้องไปเดินตลาดกัน โอ้มื้อนี้มาแต่เช้าเติบอยู่พี่น้องห้างบ่ทันได้เปิดเลยครับนี่เอาสองโลจ้ะ
กล้ามเรียกลูกค้า
ไปพี่น้องตอนนี้ผมก็ไปเดินตลาดมาแล้วเนาะเอ่อย่างไปหารถกันครับรถจอดอยู่นั่นฟ้าวกลับไปร้านกันเรารีบไปเปิดร้านดีกว่าเนาะนี่ครับรถคู่ใจ ครับพี่น้องหลังจากที่ผมไปเดินตลาดมาเนาะมื้อนี้ก็ถ่ายอยู่ตลาดได้นิดเดียวครับพี่น้อง ก็ อ่าตลาดเขาก็บ่ทันได้จัดข้าวจัดของให้เสร็จเรียบร้อย <coughs> ปะเราฟ้าวกลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า สายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ต้องรีบไปเปิดร้านกันเนาะ ไปกันครับ ครับพี่น้องแล้วผมก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะแล้วก็ จัดร้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับเปิดหน้าร้านพร้อมแล้วมื้อนี้ เอ่อเอาแบบรวบรัดตัดตอนแล้วเนาะเอาแบบง่ายๆคลิปสั้นๆ เพราะว่า คลิปยาวหลาย พี่น้องก็บ่ค่อยอยากสิเบิ่งกันเนาะเอาแบบคลิปสั้นๆประมาณนี้แหละครับ อ่าหน้าร้านก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องน้ำส้มน้ำซุปเตรียมพร้อมขาย โอเคครับเดี๋ยวผมสิถ่ายบรรยากาศรอบร้าน ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะไปกันครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าหรือมื้ออื่นเจอกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันใหม่ครับ สวัสดี